ก็วันนี้อยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มจืดผักกาดขาว ห่อหมูนะ อ่า ก็วันนี้ก็ส่วนผสมหลักๆนะ ก็จะมีอ่ามีหมูสับนะ หมูสับหมูบดอะไรแล้วแต่ได้เลยนะ ก็จะมีผักกาดขาวนะ แล้วก็ ขึ้นช่าย แล้วก็มีต้นหอมด้วยนะ ต้นหอมนี้ไม่หั่นนะ ต้นหอมนี้เราจะเอาไปลวกนะ แล้วก็ผักกาดขาวเราจะเอาไปลวก แล้วเราจะมา ห่อหมูนะ แล้วเราก็จะเอาไปทำเป็นต้มจืดกันเนาะ เดี๋ยว ตามไปดูกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันก่อนเนาะ ก็ ใส่น้ำมันหอยนะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะ ก็เดี๋ยวมาคลุกก่อนเนาะ จริงก็เราจะ ตำมาสามเกลอเข้าไปได้ด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีนะ ก็ทำแบบง่ายๆเลยเนาะ ก็จะใส่พริกไทย พริกไทยนะ เดี๋ยวเราจะใช้สองอย่างเลยนะ จะใส่พริกไทยดำกับ พริกไทยขาวนะ จะใส่แป้งมันนิดนึงนะ แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดอะไรก็ได้นะ นิดเดียวนะ ก็จะใส่น้ำมันงานะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้สักสิบนาที แล้วก็จะมาลวกต้นหอมกับ กับผักกาดขาวนะ เราจะลวกต้นหอมก่อน เอ่อลวกให้ใบเขาสลดแบบนี้นะ เพื่อที่เราจะเอาไปห่อหมูเนาะ เดี๋ยวจะทำที่เหลือให้เสร็จเลยนะ อันนี้คือผักกาดที่เราอ่ะผักกาดขาวที่เราไปลวกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต้นหอมที่เราไปลวกมาแล้วนะ นี่เราก็จะมาห่อกันเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ พับอ่า พับริมเข้าไปเลยนะ ก็ ม้วนแบบนี้เลยนะ แบบนี้นะ ก็จะมัดเลยนะ ก็จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปห่อให้เสร็จเลยนะ ก็ห่อเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันเลยนะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ก็เราตั้งน้ำร้อนแล้วนะ แล้วก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปนะ ก็จะใส่ น้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะ ก็จะมาใส่ผักกาดที่เราห่อไว้ลงไปเลยนะ อีกสิบนาทีเรามาดูกันนะ ก็เราต้มมาประมาณสักสิบนาทีนะ ก็เสร็จแล้วก็สุกแล้วนะ แล้วก็จะใส่อ่า ขึ้นช่ายกับต้นหอมลงไปเลยนะ ก็จะใส่พริกไทยเลยนะ ก็แค่นี้เลยนะ วันนี้คลิปนี้กับเมนูต้มจืดผักกาดขาว ห่อหมูสับนะ ก็เอาไปลองทำกันดูเนาะ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนละ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย